ตอนนี้ผมก็ได้เลเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้ามาที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ผมก็จะไปที่เกาะต่อไปกันเลยนะ เรายังไม่รู้นะครับว่าเป็นเกาะอะไร งั้นก็ลองไปดูก่อนละกัน ทางผ่านน่าจะเป็นเจาะเกาะ jungle นะ ผมก็จะไปสุ่มผลด้วยนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้มาถึงเกาะลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็รีบไปสุ่มผลกันเลย แล้วก็จะไปสุ่มผลกันเลยนะครับ รีบกันเลย ปัง อุ๊ย ฟิกเกอร์ ลองสุ่มกันเลยครับ พึ่ง บาเลียครับ เราสุ่มได้ผลบาเลียครับทุกคน โอ้ ว้าว จัดเก็บกันเลย นี่ครับ เราสุ่มได้ผลแลครับ โอเค ใช้ได้ อย่างนั้นผมจะไปที่เกาะใต้น้ำ เออ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะใต้น้ำเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็จะกระโดดเข้าไปเลยนะ นี่เกาะใต้น้ำเรา แล้วเราก็มารับ quest กันเลย เอาเป็น quest แรกกันก่อน ก็ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ แปดตัวเนาะ เอาปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ฟิกเกอร์ ปึ๊บ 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 แล้วเราก็จะปั๊บ นี่ คิว เอ็กซ์ เราก็จะใช้ เจ้านี่ในการสอยนะครับ อืม สอยมัน ปิ้ง อ่ะ ใช้ปืนนะครับ ผมอยากรู้ว่า skill ปืนมันจะเป็นยังไง เออ ปืนนี่คือผมได้มาจากบอสเกาะแมกมานะ ตายไปซะ ปัง ปิ้ง ปั๊บ แล้ว ปิ้งพอง แล้วก็จะมาใช้ปืนยิงกันนะครับ เย่ เสร็จแล้วครับ ก่อนนี้ก็ฟาร์มง่ายนะ ดังนั้นผมก็ขอตัวฟาร์มก่อนนะ ตอนนี้ผมก็ได้เลเวลสี่ร้อยไปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนแรก part นี้ผมก็กะจะทำถึงเลเวลสี่ร้อยนั่นแหละ แต่ผมคิดว่าเอาให้จบๆไปเลยดีกว่า เหลือแค่ หนึ่งร้อยเวลเองอะ อย่างนั้นผมก็รับ quest ไปตีต่อเลย ตีต่อเลยแล้วกัน ตัวนี้มี skill เป็นอะไรอะอยากรู้ ปัง แล้วก็ ปิ้ง เอ้าไม่ตาย เรียบร้อย เงินผมก็ใกล้ที่จะไปซื้อฮาคิสังเกตได้แล้วนะ อุ๊ย ตีบอสซะหน่อย ตีบอส ตีบอส เออ ไอตัวรูปดาวเนี่ย เหมือนต้องหาอะไรมาใส่ มันจะเป็นการเสกบอสอะไรนะ ผมจำไม่ได้ละ ไปไหนไม่ได้หรอก ปั๊บ ปึ๊บ ปิ้ว ปัง ฟิง เอ๊ ใช้ปืนยิงสักหน่อย อุ๊ย อุ๊ย เกี่ยวได้ ปัง โอ้ โอเค มันเปิดร่างสองแล้วครับ บอสเจ้าตัวนี้มีสองร่างนะ ร่างหนึ่งกับร่างสองนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ฟ้า ปั๊ม ปึ๊บ แล้วก็ skill ไป ใกล้ตายแล้วครับ แล้วก็ combo ปิง โมปั๊บ แล้ว โอ้โห ใกล้ตายแล้ว โอ้โห ดูหน้าดิ ดูหน้าโคตร โคตรเท่อะ โคตรหลอนอะ บายเดอร์ โอ้ ว้าวอีก ปึ้ง โอเค เรียบร้อย นี่ผมก็เลเวล สี่ร้อยสี่สิบเก้า ไปที่เรียบร้อยครับ เหลือ quest เดียว ผมก็จะได้ไปเกาะต่อไปแล้วนะ ไป บอส เอ้า มีเพื่อนกำลังตีอยู่ สวัสดีนะเพื่อน ขอโทษนะเพื่อน ที่ต้องทำอย่างนี้ เพราะเป้าหมายเราต้องเป็นอย่างไงไง เออ combo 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 อะไรล่ะ combo ตายอะดิ อือ ไปครับ รีบพุ่งไปเลย หวัดดีนะเพื่อนหวัดดีนะ งอปิงปอง เรียบร้อยครับ ผมได้เลเวล สี่ร้อยห้าสิบสอง แล้ว ผมก็จะพุ่งไปเกาะต่อไปเลยแล้วกันนะ โดยการใช้เรือ สี่พัน เราก็จะรีบพุ่งไปกันเลย ละกัน นะ เป็นเกาะสกายเปียเหมือนเดิม เรามาถึงกันที่เรียบร้อยก็ เก็บกล่องครับ เก็บกล่อง แล้วเราก็จะพุ่งไปด้านบนกันเลย วับวับ นี่แหละ แล้วเราก็ รับ quest รับ quest นะครับ เก็บกล่องสักหน่อย เก็บกล่อง เก็บกล่อง มาตีมอนกันเลยนะ เอามอน ไหนนะมอนนะ โอเค ปึ๊บ ปิ้ว ยังหนึ่งตัว เปิดก่อนได้เปรียบ เวิร์บคอมโบครับ ว้าว ปั๊ม บ๊ายบายเด้อ เรียบร้อยครับ อัพเป็นผลไปเลย อันนี้มันต้องฟาร์มถึงเลเวลเท่าไหร่ถึงจะรับ quest ต่อไปได้นะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อืม ขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับ และตัวสุดท้ายก็ได้มาถึงแล้วครับ โดดเลย ปิงปอง เรียบร้อยครับ ตายหมดเลยครับ ตอนนี้ผมก็สามารถรับ quest ต่อไปได้แล้วนะ อืม ขออัพเป็นเลขก่อนละกัน รับ quest กันเลย แล้วก็จะลงไปที่โลกของนี่กัน มาถึงแล้วครับ แล้วก็มา ตี เจ้าตัว นี้ กัน เลย โอเค บอสชาว บอสชาวเกิดอีกแล้วครับ ปิ้ง แล้วก็ เซล X นี่ครับ แล้วก็ปิดฉากด้วยกัน เรียบร้อย โคตรเท่ ปิดฉากอย่างนี้ แล้วเราก็รอมันเกิดอีกครับ วัฏจักร เกิดแล้วเกิดแล้ว ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ อืม ใกล้แล้วครับ ใกล้จบซีรีส์แล้ว แล้วก็ เรียบร้อย Finish Quest Complete อืม ขอเป็นผลแล้วกัน ตอนนี้ผมเลเวล สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะมารับ quest สุดท้ายแล้วนะ แล้วก็ไปตีมอน ตีกันเลย มาเลย แล้วก็ปิดฉาก หมัดสายฟ้ายังไม่ปิด ปิง โอเค เรียบร้อยครับ อืม รอ รอมันเกิดนะครับ แล้วพอถึงเลเวล ห้าร้อย ผมก็จะไปทำฮาคิสังเกตกันเลย ละกันเป็นการจบซีรีส์นี้นะ เอ้ยวาร์ปคอมโบครับ วิ่ง โอ้ เหลืออีกหนึ่งตัว แล้วเราก็เรียบร้อยครับ เราเลเวลห้าร้อยแล้วครับทุกคน เราเลเวลห้าร้อยแล้ว อย่างนั้นผมจะทำฮาคิสังเกตกันเลยนะ พอมาถึงเกาะลิงแล้วนะครับ เราก็ขอดูหน่อยซิว่าส่งผลได้หรือยัง ส่งผลได้หรือยัง ขอดูหน่อย เหลือห้าที โอ้ no แล้วก็จะมาเปิดสวิตช์กันนะครับ สวิตช์ สวิตช์ นี้ สวิตช์ปุ่มที่หนึ่ง ปุ่มที่สองอยู่ไหน ได้เวลาหาสวิตช์แล้วครับ สวิตช์ สวิตช์ นี่ไง ครับ กระโดด แปะ หาสวิตช์ต่อครับ ตามนี้ตามอะไรมันต้องมีแน่ อืม มันอยู่ไหนเนาะสวิตช์ต้องมีสิ สวิตช์แถวนี้ เอ่อ สวิตช์สวิตช์นี่ไง สวิตช์อันที่สามครับ แล้วก็ สวิตช์อีกอันหนึ่ง อันที่สี่ตรงนี้ปั๊บ แล้วก็น่าจะมีเกาะนู้นอีกหนึ่งอันนะ อยู่ตรงไหนเสาใหญ่นี่ปะ ไม่น่าจะใช่ อยู่ตรงไหน อ๋อ ดูหน่อยสิ อยู่ด้านบนนี่ปะ เออ ไม่ใช่ ลองไปดูหน่อยว่าครบหรือยัง สวิตช์เราเจอแล้วครับ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ก็กดไปเลย อุ๊ย แล้วเราก็ต้องไปตรงนี้แล้วก็นี่ครับ เป็นรูละ แล้วก็เอาโคมไฟนี้ กระโดดกระโดด ไปเผา ไปเผาบ้านที่ทะเลทรายนะครับ ก็จะไปเผากันเลยนะ แล้วเราก็จะไปกันเลย ไปเลย ไปเลย เรือเดิมของเราเนี่ยแหละครับ ไป ก็มุ่งมาเลยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะทะเลทรายไปที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้าไปในบ้านหลังนี้กันเลย แล้วก็ อ่ะ ข้อความหวัดดีนี่ไง แล้วก็เอาไปเผานะ เผา เผา โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้มา ถ้วยนะครับ ถ้วย แล้วก็ไปที่เกาะหิมะกันเลย เกาะหิมะนะครับ อยู่ไหนเนาะ เกาะหิมะนู่น โอเค อยู่ใกล้ๆกับทะเลทรายนี่แหละ ไปกันเลยละกัน ตอนนี้เราก็มาถึง เกาะหิมะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอา ถ้วยของเรานี้แหละ ไปเติมกันเลย เติมน้ำ น้ำที่มันหยุด เอ๊ะ เอ๊ะ เออ เติมเสร็จแล้ว เราก็จะเอาไปให้ คนจนคนหนึ่งนะครับ อยู่ในบ้านหลังไหนนะ ไม่ใช่บ้านหลังนี้ นี่ครับ น้ำสีฟ้าฟ้าสีใส นี่ไง เจอละ แล้วก็เอาไปให้ แล้วก็ไปที่เกาะ อืม เกาะบาร์กี้ เออ พอจำได้อยู่นะครับ เล่นคราวก่อนนะ บาร์กี้ แล้วเกาะบาร์กี้มันอยู่ไหน เกาะนู้นปะ เออ ไม่แน่ใจนะ เกาะบาร์กี้เหรอ เกาะ น่าจะเกาะแถวๆนู้นน่ะ เออ จำไม่ได้ละ แล้วก็มาถึงเกาะบาร์กี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รีบพุ่งไปหา พ่อของคุณจรจัดกันเลยนะ เอ้ย ลูกสิไม่ใช่พ่อ เออ อืม อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ แล้วเราก็ต้องไปตีบอส ตีบอสต่อนะครับ มาครับ มาถึงแล้ว เราก็ต้องรีบไปฆ่านะครับ ด้วยหมัด สายฟ้าของเรา รีบพุ่งไปเลยนะครับ เฮ้ย ปึ้ง เจอกันอีกรอบนะ เอาก่อนที่ฆ่าไปคือไม่ได้ทำอะไรครับ แค่มาเอาค่าหัวเฉยๆนะ เรียบร้อยครับ ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะกลับเกาะ บาร์กี้กัน กลับไปกันเลย มาถึงก็ตีโค้งเรือครับ แล้วก็กระโดด มาถึงแล้วครับ ปิ้ว มาแวะหาบาร์กี้ซะหน่อย เอ แล้วก็มาที่พ่อ พ่ออยู่ไหน เอ้ย อันนี้คืออะไรอะ ดัก โย อ๋อ ขาดำครับ ขาดำเนาะ โอเค มาซื้อจุดซื้อขาดำนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไว้คราวหน้าแล้วกัน นี่เราได้เป็นกุญแจมาแล้วครับ แล้วเราก็จะไปที่เกาะลิงกันเลย มาที่นี่เลย ปัง วาร์ป วาร์ป แล้วก็กลับไปที่เกาะจังเกิลกันเลยนะครับ ไปถึงแล้วครับ มาถึงแล้วเราก็รีบไปกันเลย ไปเอากุญแจไป เดี๋ยวเราก็ไปฆ่าบอสเชียงคูดนะ ติมเรียบร้อยครับ เชียงคูด ฉันรอนายอยู่ นะครับ จัดการ ก็ฟ้าฟิบ ปึ๊บ ปิ้ง ปิ้ง เราจะฆ่าด้วย เอ่อ ดาบของเรานะ เอ้ย หมัดของเรานะครับ เรียบร้อยครับ เราฆ่าได้แล้ว แล้วเราก็ได้ดาบเซเบอร์มานะครับ เซเบอร์นี่ ดาบเซเบอร์ของเรา ใช้ combo กับผลน้ำแข็งได้นะ ครับ อืม นี่ แล้วผมก็จะกลับไปที่เกาะสกายเปียกกันเลย เพื่อไปซื้อฮาคิสังเกตนะครับ เออ ก่อน ก่อนไป ขอฆ่าศัตรูด้วยไซเซเบอร์ก่อนนะครับ เอ้า ตายเลย ปึ๊บ แล้วก็ เอ้า ทีนึง เอ้า ตายเลย โอ้โห ตายอีกแล้ว ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ แล้วก็ใช้เซเบอร์ตบครับ ตบไป ตบ เพื่อที่จะอัพ อ่า stack นะครับ mastery นะ ของดาบนะครับ เรียบร้อย ดู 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 ขึ้นรัวๆ ยี่สิบแปด จะได้ ยังไม่ขึ้นแบบ แบบเร็วไปถึงร้อยอย่างเงี้ย โอเค จะพุ่งไปเลยกันนะครับ ดูสิ เวลเท่าไหร่อะเรา ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ อืม โอเค รีบพุ่งขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ เฮ้ย ใครอะ ใครอะ ดูวะเนี่ย ฮะ ปิ้ง ไม่มีรางวัล เลเวลต่างกันเกินไป เขาน่าจะเลเวลสูงนะ โอเค เรียนรู้ไปเลย นี่ครับ เราได้ฮาคิสังเกตไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะ อู้ นี่ครับ ฮาคิสังเกต นี่ ฮาคิสังเกตแล้ว ทุกคน แล้วก็จะไปฟาร์มฮาคิสังเกตกันเลย เอ้า ปิง เออ ก่อนที่จะกราบลากันไปวันนี้นะครับ ผมก็ขอ ตีบอสก่อนแล้วกัน ตีบอส ตีบอส เพราะเรายังไม่ได้ตีนะ ตีบอส เวทห้าร้อยนะ ห้าร้อยเวล เอ้ย ตีบอสเลย ให้สังเกตกันหน่อย ครับ ปึ้ง มันน่าจะปล่อยอะไรมาสักอย่าง นี่ไง โอ้โห damage ก็ใช้เซเบอร์ อุ๊ย นึกแล้วเหรอ ปัง โอ้ ระเบิดมันแรงมากเลยนะ ปิง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ ผลแสงค่าครับ ผลแสงตื่นได้มั้ย เอ้ย ไม่ใช่ผลแสงตื่น ผลแสงธรรมดาแหละ โอเค โอ้ คนเราเจอผลแสง เสียงตื่นมันนั่นน่ะ เออ ไม่แน่ใจ อัพไปเลยแล้วกัน เป็นการปิดฉากที่ ดีครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ไว้เจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบายนะ